มาทุกคนครับ ผมจะปามาผ่อครับ <laughs> เปิ้นขนตังเข้าบ้านนะครับ ผมนี่ขนข้าวเข้าบ้านครับ โอ้ <laughs> บ่ สุดยอดครับนี่ โอ้ คนอื่นเปิ้นขนตังเข้าบ้าน ผมนี่ขนข้าวเข้าบ้านเลยครับ ขะใจ๋หื้อถูกหวยเร็วๆ เด้อ นี่นะ จุดธูปไหว้กู้รอบนี่ ไม่ได้มันจะเป็นเศรษฐีนะครับ <laughs> ความฝันลมๆ แล้งๆ นะครับเนาะ แต่ก็มีความหวังนะครับเนาะ อาจจะถูกหวยรางวัลที่ 1 แบบบ่ฮู้ตั๋วก็ได้นะครับเนาะ บ่ตันตั้งตั๋วก็ได้ <sighs> ฝันไว้ก่อน <laughs> ไป ว่าแล้วหยุดความฝันไว้ตรงนี้นะครับ ขอแบกข้าวไว้ถูก่อนนะครับเนาะ ไปครับ ไปละ แบกคนเดียวครับ สามคัน ตายแน่ฮะนี่เว้ย โอเค คันที่ 1 หมดแล้วครับ ไป คันที่ 2 กัน โอเค คันที่ 2 เริ่ม พอได้เหียแล้วครับเนาะ คันที่ 2 เหลือสามแก่นละ โอ้ สุดยอด ผ่อบ่หัน <laughs> ลุยต่อ โอเค เรียบร้อยครับ คันที่ 2 เหลือคันนี้คันเดียว จัดไป มาครับ ยังแหมขยักเดียวก็แล้วละ แหม 16 แก่นแล้วละครับ มา ลุยครับ อุ้มสาวน้อยครับ อุ้มสาวน้อย <laughs> เรียบร้อย สำเร็จเสร็จลุล่วงหมดแล้ว ก็ตึงบอกแล้ว ก่อนอ้ายจะขี้คร้าน อ้ายก็หมั่นมาก่อนเหมือนกั๋นนะ บ่าเดี่ยวเนี่ยอ้ายขี้คร้านละ ปอ จบ <laughs> โอเคครับทุกคน จะใดผมก็ขอฝากนะครับเนาะ ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามไอดินจิมด้วยครับเด้อ เนี่ย กดติดตามไอดินชาวนาคนนี้หน่อยนะครับเนาะ เป็นกำลังใจหื้อจิมนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาลงคลิปอะหยังหื้อผ่อก็เดี๋ยวจะลงหื้อผ่อเรื่อยๆ นะครับเนาะ จะใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตวยด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ ขอบคุณตี้รับชมคลิปจ๋นจบครับ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกั๋น